ในกรณีของวิญญาณบางดวงครับที่เขาได้เสียชีวิตกระทันหันบางครั้งเขาเองอาจจะยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าตัวของเขาไม่มีร่างกายอยู่ในโลกใบนี้แล้ว เหมือนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับมันเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลหยุดยาวพ.ศ. 2546 เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณแดนที่ทำงานอยู่ที่ฟิลิปปินส์ส่วนตัวคุณแดนเองเป็นคนที่ชอบเที่ยวทะเลมากๆครับในช่วงเทศกาลหยุดยาวนั้นตัวคุณแดนเองจึงชวนเพื่อนที่ทำงานด้วยกันบินมาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตในประเทศไทยแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องมาดูกิจการของตัวเองด้วยนะครับจึงสั่งให้ลูกน้องที่เป็นพนักงานของตัวเองจองโรงแรมให้แต่ตอนนั้นด้วยความที่มันเป็นช่วงเทศกาลพอดีโรงแรมที่จะเที่ยวเนี่ยส่วนมากก็จะเต็มทั้งหมดเลยแต่ด้วยความที่คุณแดนได้ซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อบินมายังภูเก็ตแล้วในตอนนั้นมีโรงแรมอะไรที่พอจะพักได้ก็ต้องพักไปก่อนครับและทริปนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการเที่ยวหาดทรายแล้วก็เที่ยวภายนอกตัวเมืองซะมากกว่าไม่ได้อยู่โรงแรมนานมากนักตัวคุณแดนแล้วก็เพื่อนจึงไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเรื่องโรงแรมครับขอให้มีที่พักเป็นพอเพราะว่าช่วงนั้นมันเทศกาลแล้วก็หาโรงแรมยากจริงๆตัวคุณแดนนั้นเข้าใจ พอมาถึงสนามบินดอนเมืองครับลูกน้องของคุณแดนก็ได้เตรียมรถเอาไว้ให้คุณแดนแล้วก็เพื่อนซึ่งเป็นเจ้านายของเขาได้ขับรถไปที่โรงแรมที่พัก ยิงตรงรวดเดียวเลยครับจากดอนเมืองไปถึงภูเก็ตพอคุณแดนและเพื่อนขับมาถึงที่หมายก็มุ่งตรงเข้าสู่ลานจอดรถของโรงแรมแต่ว่าลานจอดรถของโรงแรมมันเต็มเกือบทุกช่องเลยแต่พอมีช่องว่างอยู่ประมาณ3ช่อง แต่ใน3ช่องที่ว่างนั้นดันมีเทปเหลืองๆใสๆพันอยู่รอบไปหมดเหมือนกำลังกักกันพื้นที่หรือว่าล้อมพื้นที่เอาไว้ไม่ให้เข้าแล้วด้านล่างของเทปสีเหลืองนั้นพื้นมันเปียกน้ำไปหมดตอนนั้นคุณแดนมองแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรจึงเลี้ยวอ้อมไปจอดด้านหลังของโรงแรมแล้วก็เช็คอินภายในโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมสูงใหญ่มีทั้งหมด13ชั้นตัวคุณแดนและเพื่อนได้พักชั้นที่10ห้อง1010ด้วยความเหนื่อยล้าที่เดินทางมาทั้งวันครับตัวคุณแดนเองจึงอาบน้ำแล้วก็ขอนอนกลางวันสักหน่อย ส่วนเพื่อนของคุณแดนที่มาด้วยกันก็ขึ้นไปว่ายน้ำชั้นบนสุดจนเวลามันล่วงเลยมาประมาณหนึ่งเลยพากันออกไปทานข้าวเที่ยงและกลับเข้ามาที่โรงแรมประมาณ ตีสอง กว่าๆขากลับที่กลับเข้ามาที่โรงแรมลานจอดรถก็ยังเต็มเหมือนเดิมรวมถึงช่องจอดรถที่ว่างทั้ง3ช่องนั้นก็ยังถูกเอาเทปเหลืองๆพันอยู่ที่พื้นก็ยังมีน้ำของเหลวอยู่เต็มไปหมดโดยไม่มีการทำความสะอาดใดๆตอนนั้นตัวคุณแดนเองก็สงสัยว่าทำไมพื้นมันยังไม่แห้งสักทีแล้วโรงแรมนี้เขาไม่มีแม่บ้านมาทำความสะอาดกันหรือไงแต่ก็ช่างเถอะ มันไม่ใช่เรื่องของเราเอารถกลับไปจอดที่เดิมครับแล้วก็ตั้งใจจะขึ้นห้องพักเพื่อไปพักผ่อน ระหว่างทางที่คุณแดนกับเพื่อนกำลังจะขึ้นห้อง พอเดินเข้าไปหน้าลิฟต์ ก็เห็นผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่งยืนอยู่ทางขึ้นบันไดที่อยู่ติดกับลิฟต์ที่คุณแดนกำลังจะขึ้น ผู้ชายคนนั้นมีลักษณะตัวสูงมาก น่าจะเกือบ180เซนได้ ใส่เสื้อสแล็กสีขาวเรียบร้อย ส่วนผู้หญิงที่ยืนข้างๆ เป็นผู้หญิงตัวเล็ก ผิวคล้ำๆ ใส่ชุดพีชสีแดงแล้วก็ใส่กระโปรงสั้นๆ ลักษณะน่าจะเป็นคนแถวนั้นนั่นแหละ พอลิฟต์เปิด ชายหญิงคู่นั้นก็เดินเข้าไปในลิฟต์ทันที โดยที่ตัวคุณแดนแล้วก็เพื่อนกำลังจะเดินเข้าไป ผู้หญิงคนนั้นก็รีบพยายามกดปุ่มปิดลิฟต์เพื่อไม่ให้คุณแดนแล้วก็เพื่อนเข้าด้วย ตัวคุณแดนเองจึงรีบบอกให้เธอเปิดลิฟต์ให้ด้วย เพราะว่ากำลังจะขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นก็ก้มหน้าก้มตาและหันมาที่คุณแดน พร้อมกับหัวเราะ แต่เสียงหัวเราะของเธอมันเหมือนหัวเราะอยู่ใกล้ๆหู เพราะมันดังระดับที่ไกลมากๆ จนรู้สึกขนลุกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก แต่ตอนนั้นคุณแดนก็ไม่คิดอะไรครับ คิดตำหนิอยู่ในใจว่าแค่นี้ทำไมไม่มีน้ำใจกันเลย แทนที่จะได้ขึ้นพร้อมกัน กลับจะต้องรอลิฟต์อีกตัวหนึ่งข้างๆที่กำลังจะลงมา ไม่แม้แต่คุณแดนครับ เพื่อนของคุณแดนเองก็บ่นออกมา แค่นี้ทำไมถึงไม่รอกันเลย ตัวคุณแดนจึงบอกเพื่อนครับว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวรอลิฟต์ตัวข้างๆก็ได้ และระหว่างรอลิฟต์อยู่ ตาก็เหลือบไปเห็นลิฟต์ตัวข้างๆ ที่ผู้หญิงและก็ผู้ชายคนนั้นขึ้นไป ไปหยุดอยู่ที่ชั้น 13 พอลิฟต์ฝั่งของคุณแดนแล้วก็เพื่อนมาก็ได้ขึ้นลิฟต์ไปนะครับ แล้วก็กดชั้นที่ชั้น 10 เพื่อจะกลับเข้าห้องพัก คุณแดนกับเพื่อนก็มีการสนทนากันนะครับ ว่าได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นหัวเราะไหม เธอคนนั้นยืนอยู่ตั้งไกล แต่ทำไมเสียงหัวเราะมันเหมือนใกล้หูเราจัง โดยเพื่อนของคุณแดนก็บอกว่าได้ยินเหมือนกัน พอลิฟต์ของคุณแดนขึ้นมาถึงชั้นที่ 10 ครับ ปรากฏว่าเสียงลิฟต์มันดังขึ้นพร้อมกัน2ตัว พอคุณแดนแล้วก็เพื่อนออกมาจากลิฟต์ ชายหญิงคู่นั้นที่ขึ้นไปก่อนหน้าลิฟต์ข้างๆ ก็ออกมาพร้อมกับคุณแดน แต่ว่าท่าทางการเดินของผู้หญิงคนนี้มันดูแปลกๆ คือเดินก้าวขากึ่งกระโดดไปกระโดดมา ส่วนผู้ชายจะค่อยๆเดิน เดินช้ามาก เหมือนว่าขาหรือว่าร่างกายส่วนล่างของเขามันกำลังเจ็บ ตัวผู้หญิงคนนั้นก็กระโดดไปกระโดดมา ถือกุญแจห้อง แล้วก็ไปหยุดหน้าห้องหนึ่ง ไขประตูห้อง แต่มันไขไม่ออก ซึ่งพอเธอคนนั้นไขไม่ออก เธอก็กระโดดก้าวขาไปอีกห้องข้างๆ แล้วก็ไขห้องข้างๆไปอีก ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆครับ ห้องแล้วห้องเล่า ตัวคุณแดนกับเพื่อนเองมองก็รู้สึกงงๆ ทำไมเขาไม่ไขห้องคนอื่นเล่นอย่างนี้ ผู้หญิงคนนั้นก็ยังไขห้องไปเรื่อยๆครับ แต่เปิดไม่ได้เลยสักห้อง โดยที่เธอคนนั้นก้มหน้าไขกุญแจ ผมยาวปิดหน้า และหลังโค้งๆค่อมๆพร้อมกับหัวเราะไปด้วย ตัวคุณแดนก็ยิ่งตกใจครับ ว่าตัวเขาเองจำห้องตัวเองไม่ได้หรือไง ท่าทางเธอคนนี้ไม่มีมารยาทตั้งแต่ตอนปิดลิฟต์หนีเราละ ส่วนผู้ชายคนนั้นก็ค่อยๆเดิน เดินช้ามากๆ มือทั้งสองข้างของเขาไม่ได้ยืดตรง มันเหมือนหงิกงอหรือว่าบิดเบี้ยวอะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วนตัวตอนนั้นคุณแดนคิดว่าผู้ชายคนนี้คงจะไม่สบาย เนื่องจากผู้ชายคนนี้เขาเดินช้ามากๆครับ ตัวคุณแดนและเพื่อนจึงค่อยๆเดินแซงเข้าไปเพื่อจะเข้าห้อง แต่พอแซงผู้ชายคนนี้และหันกลับไปมอง สิ่งที่คุณแดนเห็น คือลักษณะใบหน้าของผู้ชายคนนี้มันผิดรูปมากๆ หน้าคนแต่ว่ามันบิด บิดเหมือนไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่ ตาของคุณแดนก็มองผู้ชายคนนี้ด้วยความสงสัย ผู้หญิงคนนั้นก็ไขห้องไปเรื่อยๆ แล้วก็หัวเราะ ตอนนี้ทั้งคุณแดนและเพื่อนไม่มีใครกล้าพูดอะไร รีบเดินตรงไปที่ห้อง พอถึงห้องก็รีบเปิดประตู แล้วก็พากันกระโดดไปรวมตัวกันอยู่บนเตียง ผ่านไปสักพักหนึ่ง เวลาตี 3กว่าๆตัวคุณแดนและเพื่อนก็หันมาคุยกัน มึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหมแดน แน่นอนครับว่าคุณแดนก็เห็นเหมือนกัน คุณแดนก็เลยบอกเพื่อนว่าให้เงียบเข้าไว้ อย่าไปทักอะไร ผู้หญิงคนนั้นเธอผิดปกติมากๆ ทำไมถึงต้องกระโดดไปกระโดดมาแล้วก็ไขห้องคนอื่นอย่างนั้น รวมถึงผมของเธอมันเหมือนเปียกน้ำหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งคนปกติดีๆแล้ว ถ้าผมเปียกขนาดนั้นจะไม่มาเดินเรี่ยราดให้น้ำหยดกลางทาง ส่วนตัวผู้ชาย ตัวคุณแดนและเพื่อนเองก็ไม่มั่นใจว่าเขามีความผิดปกติทางด้านร่างกายอะไรหรือเปล่า เพราะว่าหน้าตาที่เห็นนั้นมันผิดรูปไปหมด และในตอนนั้นคุณแดนก็ถามเพื่อนขึ้นว่าล็อกห้องหรือยัง เพราะด้วยทั้งความรีบและความกลัวเพื่อนของคุณแดนจึงบอกกลับมาว่ากุญแจเสียบคาไว้ที่หน้าประตู เพราะว่าตอนนั้นรีบเปิดแล้วก็เข้ามาด้านใน ตอนนั้นเป็นเวลาตี 3กว่าๆทั้งคุณแดนและก็เพื่อนนั่งกลัวมากๆอยู่บนเตียง ไม่นานนักหน้าห้องก็มีเสียงไขกุญแจดังขึ้น เหมือนมีคนไขกุญแจแล้วก็พยายามจะเข้ามาในห้อง ตอนนั้นทั้งคุณแดนและเพื่อนไม่กล้าทำอะไรเลยนอกจากเอาผ้าห่มมาคลุมตัว และอยู่ๆเสียงนั้นก็เงียบไป แต่ไม่นานนักครับ อยู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เคาะแบบเคาะรัวๆมากๆเลยครับ เหมือนจะต้องการให้เปิดให้ได้ ซึ่งห้องไม่ได้ล็อกประตู อีกทั้งกุญแจยังเสียบไว้ด้านหน้า แต่ดีหน่อยที่สลักประตูด้านในถูกปิด แล้วมันก็มีเสียงเคาะประตูแล้วก็เสียงไขกุญแจดังขึ้นอยู่หลายครั้ง จนตัวคุณแดนเองตอนนี้รู้สึกเริ่มไม่ไหวแล้ว ทำได้เพียงนั่งกอดเข่าแล้วก็ตัวสั่นอยู่บนเตียง จนกระทั่งเสียงจากหน้าห้องนั้นเงียบไป ตอนนั้นตัวคุณแดนและก็เพื่อนปรึกษากันว่าต้องหาคนช่วยแล้วครับ เพราะว่าจะอยู่อย่างนี้ทั้งคืนน่าจะทนไม่ไหว จึงตั้งใจโทรกลับไปที่ฟรอนต์ล็อบบี้ครับเพื่อให้พนักงานขึ้นมาดูหน่อยหรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็จะขอออกจากโรงแรมคืนนี้เลยแต่พอโทรไปที่ล็อบบี้ก็ไม่มีพนักงานรับสายแต่ไม่นานนักเสียงโทรศัพท์ในห้องก็ดังขึ้น ฮัลโหลครับล็อบบี้ใช่ไหมครับรบกวนส่งพนักงานขึ้นมาชั้น10หน่อยได้ไหมครับห้อง1010ผมมีเรื่องอยากให้ช่วย ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ เสียงที่ตอบกลับมานั้นมันคือเสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้นแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเสียงหัวเราะเดียวกันกับตอนที่เธอหัวเราะอยู่หน้าลิฟต์ตอนนั้นคุณแดนตกใจมากทำอะไรไม่ถูกจึงเอาผ้าห่มคลุมโปงและสวดมนต์กับเพื่อนทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะสวดไม่ค่อยได้ก็เถอะ จนเวลาผ่านไปครับตี 5เกือบเกือบ6 โมงเช้าเรื่องผิดปกติเริ่มเงียบลงไม่มีใครเคาะประตูแล้วก็ไม่มีใครบิดแม่กุญแจหน้าห้องคุณแดนจึงโทรศัพท์ไปที่ล็อบบี้อีกครั้งซึ่งปลายสายเสียงที่รับก็เป็นพนักงานนะครับแล้วก็ขอให้พนักงานเนี่ยมาช่วยเก็บของที่ห้องแล้วก็ขนกระเป๋าลงไปหน่อยตอนนี้อยากจะเช็คเอาท์ทันทีโดยตอน bellboy ขึ้นมาบนห้องครับคุณแดนก็รีบเอาเสื้อผ้าทั้งหมดยัดใส่กระเป๋าโดยไม่พับหรือว่าทำอะไรทั้งสิ้นอยากลงไปจากห้องนี้ให้ได้เร็วที่สุดพอลงมาข้างล่างครับรู้สึกปลอดภัยขึ้นแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายลงถึงแม้คืนนั้นทั้งคืนจะไม่ได้นอนเลยก็เถอะโดยพนักงานที่ล็อบบี้ก็งงนะครับว่าทำไมคุณแดนถึงเช็คเอาท์เพราะว่าจองมาทั้งหมด3คืนการเช็คเอาท์กลางคันอย่างนี้จะไม่ได้รับเงินมัดจำคืนแล้วก็วันที่จองไปแล้วก็จะไม่สามารถคืนเงินได้คุณแดนก็บอกเช็คเอาท์ได้เลยครับไม่เสียดายเงินพนักงานก็ได้แต่ทำหน้างงนะครับแล้วก็เชิญคุณแดนไปทานอาหารที่ไลน์บุฟเฟ่ของโรงแรมตอนแรกคุณแดนกับเพื่อนก็ตั้งใจว่าจะไม่กินดีกว่าแต่ด้วยความที่ชั้นล่างแล้วก็ห้องอาหารของโรงแรมเนี่ยคนค่อนข้างเยอะไม่มีอะไรน่ากลัวจึงตกลงว่าเดี๋ยวทานข้าวก่อนก็ได้เพราะว่าตอนนี้เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วทานข้าวเสร็จก็จะรีบออกไปจากที่นี่ทันทีโดยในห้องอาหารของโรงแรมก็เหมือนปกติทั่วไปเลยครับมีลายอาหารนานาชาติรวมถึงมีคนเข้าพักที่เป็นนักท่องเที่ยวมากมายบรรยากาศในนั้นมันดูปกติทุกอย่างครับตัวคุณแดนแล้วก็เพื่อนก็อยากจะรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นถ้าวันนี้ไม่ได้รู้อาจจะคาใจไปตลอดชีวิตเลยคุณแดนจึงเดินไปหาป้าพนักงานคนหนึ่งที่กำลังลวกก๋วยเตี๋ยวในลายอาหารอยู่แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ป้าฟังโดยตัวของป้าเองก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับพูดแค่ว่าอ๋อน่ากลัวจังขนลุกเลยอะไรประมาณนี้ครับตัวคุณแดนเองก็ถามคุณป้าตรงๆว่าโรงแรมนี้เนี่ยมีอะไรหรือเปล่ามีเรื่องผิดปกติอย่างนี้ไหมตัวคุณป้าเองที่เป็นพนักงานก็บอกไม่มีนะครับตั้งแต่ป้าอยู่มาก็ไม่เคยเจออะไรเลยแต่ตัวคุณแดนก็สงสัยในท่าทีของคุณป้านะครับว่ามันดูแปลกๆหรือว่าดูมีพิรุธอะไรประมาณนั้นตัวคุณแดนจึงยื่นแบงค์พันแล้วก็พับใส่มือป้าไว้แล้วก็บอกคุณป้าว่าถ้าป้าเล่าให้ฟังอันนี้คือสินน้ำใจที่ผมจะให้ คุณป้าก็ตกใจครับแต่ว่าคุณป้าก็เล่าให้ฟัง คุณป้าเขาได้เล่าให้ฟังครับเมื่อวานตอนสายๆลูกของนายหัวเจ้าของโรงแรมพาผู้หญิงกลับมาที่โรงแรม ผู้หญิงคนนั้นใส่ชุดสีแดงแต่ว่าไม่รู้มีเรื่องอะไรกันลูกชายของนายหัวกระโดดลงมาจากชั้น13ร่างของเขาก็อยู่ที่ลานจอดรถตรงนั้นครับที่เดียวกับที่คุณแดนเห็นมีเทปเหลืองๆกันพื้นที่ไว้นั่นแหละครับ และพอกู้ภัยมาถึงก็รีบนำร่างของลูกชายนายหัวไปแล้วก็ใช้สายน้ำดับเพลิงมาฉีดครับทำความสะอาด ต้องฉีดอยู่เยอะมากครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเลอะเทอะแล้วก็กลิ่นแรงมากๆทั้งกลิ่นแรงแล้วก็กลิ่นมันฟุ้งจนต้องใช้แปรงมาขัดสายน้ำดับเพลิงฉีดอยู่ครึ่งวันกว่าพื้นที่ตรงนั้นจะกลับเป็นปกติมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมคุณแดนกลับเข้ามาถึง2รอบแล้วน้ำตรงนั้นยังไม่แห้งพื้นบริเวณลานจอดรถตรงนั้นก็เปียกอยู่ตลอดทั้งวันป้าแกก็เล่าต่อว่ามันมีจดหมายฉบับหนึ่งถูกเขียนทิ้งเอาไว้ โดยมันสรุปใจความได้ว่าลูกของนายหัวเนี่ยพาผู้หญิงคนนี้มาที่โรงแรมแต่ว่าหลังจากเสร็จกิจกรรมร่วมกันผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าตนเองเนี่ยติดเชื้อ HIV มานานแล้วแล้วก็บอกให้ลูกชายของนายหัวไปตรวจเลือดดูลูกชายของนายหัวก็ไม่เคยป้องกันอะไรเลยครับจึงเครียดมากทะเลาะกันหนักมากแล้วก็ลูกชายของนายหัวเนี่ยก็พลั้งมือปลิดชีวิตของผู้หญิงคนที่พามาด้วยโดยสถานที่นั้นก็คือสระน้ำบนชั้นดาดฟ้าที่เพื่อนของคุณแดนไปว่ายน้ำนั่นแหละครับและลูกชายของนายหัวก็เขียนจดหมายบอกครอบครัวเอาไว้ก่อนที่จะกระโดดลงมาจากชั้น 13 ในตอนที่ป้าพนักงานบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตที่ดาดฟ้า เพื่อนของคุณแดนถึงกับสะดุ้งเลยเพราะว่าจำได้ตอนที่ขึ้นไปว่ายน้ำที่ดาดฟ้าไม่มีใครอยู่เลย รวมถึงประตูดาดฟ้าก็ยังล็อกกลอนบางๆเอาไว้ตอนนั้นเพื่อนของคุณแดนไม่ได้คิดอะไรจึงปลดล็อกกลอนแล้วก็ไปว่ายน้ำเล่นแต่ในขณะที่ว่ายน้ำเล่นมันก็ผิดปกติเพราะว่าตอนว่ายน้ำตีขามันเหมือนขาไปสะดุดหรือว่าไปเตะโดนหัวใครที่อยู่ในสระทั้งๆที่ในสระนั้นไม่มีคนอยู่เลยและอยู่ๆก็เป็นตะคริวที่ขาข้างนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเลิกว่ายแล้วก็กลับเข้ามาในห้องโดยที่คุณแดนและเพื่อนรู้เรื่องนี้ครับก็กลัวแล้วก็ตัวสั่นไปหมดจึงได้เอ่ยปากว่าจะไปถวายสังฆทานให้เขาทั้งสองคนเพราะว่าการที่เจออย่างนี้มันเร็วแล้วก็กระทันหันมากๆเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวก็ได้ว่าตัวเองไม่มีร่างกายอยู่ในโลกใบนี้แล้วหลังจากตัวคุณแดนและเพื่อนเช็คเอาท์แล้วก็ทานอาหารเรียบร้อยจึงได้รีบออกจากโรงแรมนี้ไปส่วนในทริปที่เหลืออีก2วันก็ไปจองโรงแรมอื่นที่ยังพอมีห้องว่างอยู่บ้างแต่ครั้งนี้จะต้องนั่งเช็คประวัติโรงแรมให้ดีก่อนที่จะเข้าพัก เรื่องราวของคุณแดนครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่าน่ากลัวมากๆครับการที่เจออย่างนี้มันไม่ใช่ทุกคนจะเจอได้นะครับมันต้องจังหวะโบ๊ะบ๊ะจริงๆมันถึงจะได้เจอ เพราะว่าตอนที่เข้าไปเนี่ยเรื่องราวมันเกิดขึ้นก่อนหน้าเพียงแค่1วันเท่านั้นครับก่อนที่ลูกชายเจ้าของโรงแรมจะพาผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาที่โรงแรมตัวคุณแดนกับเพื่อนเองก็เป็นจังหวะที่ดีดันมาได้ห้องนี้พอดีครับถึงจะไม่ใช่ห้องเดียวกันกับที่เกิดเรื่องก็เถอะแต่ตอนที่กำลังกลับห้องครับดันไปเจอชายและหญิงสองคนนี้กำลังจะขึ้นลิฟต์พอดีถ้าหากว่าถามผมนะครับคุณผู้ฟังช่วงเวลาที่คุณแดนเดินไปที่หน้าลิฟต์เนี่ยอาจจะเป็นเวลาเดียวกันของชายหญิงคู่นี้ที่กำลังจะขึ้นไปชั้นบนเมื่อวานครับคุณผู้ฟังเพราะว่าโดยปกติแล้วก็เรื่องเล่าต่างๆนานาที่มีประสบการณ์มาแล้วเนี่ยคือคนที่เขายังไม่หมดอายุขัยครับจากโลกนี้ไปก่อนที่จะถึงเวลาที่ควรจะไปวิญญาณพวกนี้ครับเขาจำเป็นจะต้องทำแบบเดิมๆพฤติกรรมก่อนเดิมๆก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไปจนกว่าจะสิ้นอายุขัยนั่นเองครับตัวคุณแดนและเพื่อนอาจจะมาพอดีเวลาเดียวกันกับที่เรื่องราวนี้มันกำลังวนลูปในไทม์ไลน์ของทั้งเธอและเขานั่นเองครับและยิ่งไปกว่านั้นครับตัวคุณแดนได้ไปทักเธอและเขาโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยครับก็คือตอนที่คุณแดนบอกให้เธอเปิดประตูลิฟต์ให้นั่นแหละครับมันเหมือนกับว่าเป็นการทักเปิดทางหรือเปิดช่องให้เขาเข้ามาได้ครับเอาละครับคุณผู้ฟังผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ